ไฟล์สุดท้ายนะครับเป็นไฟล์แล้วก็เป็นส่วนเนื้อหาที่ทุกคนรอคอยทุกคนอยากทำมากโดยเฉพาะแพร อยากทำมาก คือสารบัญมันอยู่ส่วนที่เรียกว่า front หรือส่วนนำส่วนนำชื่อส่วนนำแต่อยู่หลังปก นะครับชื่อส่วนนำแต่อยู่หลังปกและชื่อส่วนนำ นอกจากอยู่หลังปกแล้ว เป็นไฟล์ที่ต้องทำเป็นสุดท้ายแต่ดันให้คนอ่านก่อน ทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่เปิดได้
ทำไมเป็นอย่างนั้น
รู้หัวข้อแล้วก็เปิดดู
รู้ไหมทำไมมันเป็นอย่างนั้นเป็นไฟล์สุดท้ายที่เราจะเขียนที่เราจะพิมพ์ที่เราจะทำอยู่ส่วนนำหมดเลยเขาต้องทำทั้งเล่มให้เสร็จก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เสร็จก่อน นะครับแล้วค่อยมาทำสุดท้ายสำหรับไฟล์นี้สำหรับส่วนนำอ่ะคลิก Open อ่ะส่วนนำลองดูว่ามันมีอะไรบ้างทำไมมันต้องทำสุดท้ายนะครับโทษผิด ส่วนนำมีเนื้อหาหนึ่ง
โอ้ my god
หนึ่งบทคัดย่อ บทคัดย่อคืออะไร
เอาข้อความ
อธิบายตรงนี้สั้นๆว่าบทคัดย่อชื่อมันก็ตรงตัวว่ามันเป็นเรื่องย่อมันเป็น ละครเราต้องมีพล็อตถูกไหม บทคัดย่อก็คือพล็อตของงานของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นวิธีเขียนเขียนแบบพล็อตนะครับไม่ใช่แบบ มานั่งเล่าเรื่องใหม่นะบทคัดย่อส่วนใหญ่มีเนื้อควรไม่ควรมีเนื้อความเกิน หนึ่งหน้าแล้วดูหนึ่งหน้าของเขาที่เหลืออยู่ เพราะถ้าเกินหนึ่งหน้ามันไม่เรียกย่อแล้วมันไม่ย่อแล้ว มันควรมันแค่หน้าหนึ่งหรือเกินไปนิดหน่อยอะไม่เกินสองหน้า บทคัดย่อเพราะทั้งเล่มสมมติเล่มหนึ่งร้อยหน้ามันย่อเหลือสองหน้าก็ยังโอเคอะก็เรียกเรียกว่าย่อ นะ ส่วนที่สองเรียกว่ากิตติกรรมประกาศส่วนนี้เป็นส่วนเดียวนะครับ ส่วนสองกิตติกรรมประกาศส่วนที่สามคือสารบัญส่วนที่สี่คือสารบัญตารางส่วนที่ห้าคือสารบัญภาพนะครับอ่ามาดูส่วนแรกบทคัดย่ออธิบายไปแล้วส่วนนี้กิตติกรรมประกาศคืออะไร ภาษาอังกฤษเรียก acknowledgement อีกทีอย่าให้พูดอีกทีพูดไม่เหมือนเดิม กูดักไว้ก่อนเดี๋ยวก็บอกอีกที อ่า ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่อาจารย์เอ อาจารย์เอเหมือนเดิมเป๊ะ accent พูดภาษาอังกฤษได้คล่องเหมือนภาษาไทย นะครับผมพูดภาษาอังกฤษเหมือนภาษาอังกฤษนะครับไม่เหมือนภาษาไทย กิจกรรมประกาศเป็นส่วนเดียวนะครับทั้งเล่มจะกี่ร้อยหน้าก็ตามจะมีมากแค่ไหนจะน้อยแค่ไหนก็ตามเป็นส่วนเดียวที่เราเขียน ด้วย ตัวของเราเองแบบที่เราอยากเขียนได้แค่ นี้เท่านั้นและส่วนใหญ่ก็ไม่เกินหนึ่งหน้า
เขียนอะไร
เขียนอะไรกิจกรรมประกาศคืออะไรคือการเขียนขอบคุณ คือการเขียนขอบคุณคนที่ ทำช่วยให้งานของเรามันคือคำตอบของคำถามที่ว่ามีใครช่วยแกให้ทำงานนี้จนเสร็จบ้าง ไล่มา ส่วนใหญ่ก็จะต้องไล่จากอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ในภาค หน้าเดียว อะไรอย่างนี้ขอบคุณคนนั้นคนนี้นี่นี่นี่แต่กติกามีกติกานิดเดียวมีข้อห้ามมีกติกาแค่ขอขอขอความร่วมมือนิดเดียวด้วยความที่ งานนี้มันเป็นการขอบคุณในผลงานวิชาการเมื่อกี้ข้างในเรายังต้องอ้างอิงด้วยชื่อจริงเพราะฉะนั้นขอบคุณก็ต้องขอบคุณด้วยชื่อจริงไม่ใช่ขอบคุณอาปาอาอีอากู ซอเจกซอซอจง อีอัด อะไรอย่างนี้ไม่เอา ตะแหวง อย่างนี้ไม่เอา ไอ้ประเภทคุณเคยเรียกตะแหวงไออีท อีอูดพี่พึ่งอะไรเงี้ยไม่เอา
ไอ้ที่ไอ้แทง
เอ่อไอ โดย
แฮชแท็กด้วย
เออ
แฮชแท็กจ้างเขาท
เอออะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณพี่พี่จักรที่กรุณา รับงานนี้ช่วยพิมพ์ให้หนูอะไรอย่างเงี้ย
อย่าขอบคุณเลยนะอาจารย์ม่อนนะเนี่ย
เอออะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อจูนด้วยนะอ๋อ
ขอบคุณขอบคุณอ้อ และกติกาอย่างเหมือนเดิมคือชื่อจริงนามสกุลจริงแต่แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเขียนคำนำหน้าชื่อเขานะครับบางคนเดี๋ยวเกิดไปไปสัมภาษณ์ หม่อมราชวงศ์ด็อกเตอร์ไอ้ศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์ด็อกเตอร์มาต้องใส่สักครบเลยนี่แม่งกินไปครึ่งบรรทัดแล้วเรามีหน้าให้เขียนแค่หน้าเดียวไม่ต้องเอาออก ขอบคุณอาจารย์หรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นอาจารย์วิชาการบอกแล้ววิชาการอาจจะใส่ อนุญาตให้ใส่คำตำแหน่งทางวิชาการได้แต่บังเอิญอาจารย์คณะภาควิชาเรายังไม่มีผศ ปีหน้าน้องๆอาจจะอาจจะซวยหน่อยอาจจะไม่ใช่ซวยขอโทษอาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะเดี๋ยวถ้าอาจารย์ไถ่ขอผศได้ก็ก็ต้องเป็นผศยุทธนา นะครับ
แหล่งข้อมูล
ก็ต้องเป็น ผัวผัวผัวศรีสุดาไม่ใช่
ไม่
อะไรอะไร
แหล่งข้อมูลช่วยถ้าเป็นคนถึงจะใส่ถ้าเป็นหาจากในอินเทอร์เน็ตไม่ต้อง
ไม่ไม่
ถ้าเลข
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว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 กิจกรรมอากาศนี่ขอบคุณคนอย่างเดียว นอกนั้นไอ้ที่ไปอ้างอิงอะไรใครมา
เอาไว้ข้างหลัง
อยู่บรรณานุกรมก็มาเพิ่งมานี่เขาพูดอันบรรณานุกรมไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเอา
กินชีสเค้ก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปไฟล์ที่ชื่อว่าแบ็กเอาก็แล้วกันนะกินชีสเค้กแล้วไม่เอามาฝากเนี่ยเนี่ยคือบาปนี่ทำให้ไม่รู้เรื่อง
พรุ่งนี้เราน่าจะเอาขึ้นมาแพ้
เออเนี่ยเป็นบาปกินชีสเค้กแล้วไม่มาฝากอาจารย์ถือว่าบาปโดยเฉพาะไม่ฝากอาจารย์ม่อน
กลัว
บาปมหันต์
สุขภาพไม่ดี
ฮะ
มันหวาน
ไม่เป็นไร จะอยู่สิบปีอยู่ยี่สิบปียังไงก็ตายเหมือนกันแต่กินไม่ได้กินเรื่องใหญ่กว่า
คิดเหมือนหนูเลยเนี่ยตอนนี้น้ำหนักหนูจะห้าสิบหก
อ่ะอ่ะนี่เป็นส่วนที่แพรแพรอยากดูมากนะครับ คือสารบัญนะครับ
ทำไมมันเยอะอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนมันจะได้ดูไม่เยอะ นะครับ
มันมีขีดขีดอย่างนั้น
ถ้า ดูอย่างนี้อาจจะดูยุ่งดูนี้ดูแบบนี้ มันจะสวย
อ๋อ อ๋อ คือปริ้นแล้วมันไม่ติดออกมา พูดสิพูด
อ้าวก็เมื่อกี้พูดไปก็เดี๋ยวก็หาว่าเออซ้ำเติม อ่ะ ทำไมผมทำแบบเมื่อกี้นะครับก็คือว่าผมเอาจับทุกอย่างทุกบรรทัดเนี่ยใส่ตาราง ทำไมต้องใส่ตารางเพราะว่าตารางมันจะช่วยไม่ทำให้
ขีด
ปัญหาที่พวกเราเขียนสารบัญ แล้วก็
โหยเลขข้างหลัง
และจำเป็นและจำเป็นมากด้วยสารบัญนี่จำเป็นมากด้วยที่มันจะต้อง ตรงกันตัวเลขเนี้ยเนี่ยไอตัวที่ปวดหัวที่สุดคือไอเลขไอเลขข้างหลังเนี่ย
ใช่
แล้วพิมพ์มานี่มันแบบ
ใช่ปริ้นมาเป็นแบบงู
ไอ้นี่นะอ่ะสาธิต จะได้จะได้ช่วยกันจ่าย นะครับ
แต่อาจารย์มีอันนี้ให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ หรือแค่เอาไปใส่ตัวเลข
หืม
ใช่ไหม
อืมนี่ไงก็นี่พิมพ์ให้ดูอยู่เนี่ย
ง่ายมากเลยนะเนี่ย รีบโอนเงินเร็วโอนแล้วโอนแล้ว
เนี่ย
ร้อยหนึ่งแล้ว แน่ๆเลย
เนี่ย
ผม
แล้วดูนะ
ส่งมา
ดูนะ หนึ่งสองเป๊ะ
สวยงาม
ต้องทำแค่ไหน
อาจารย์แล้วทำไม
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสารบัญทำสุดท้ายเพราะอะไรผมทำไอ้ไอ้ข้ออ่าถ้ามันไปเกิดอย่างนี้ขึ้นมามันหมายความว่า
ไม่เท่ากัน
มัน มันมันมันไม่ใช่มันไม่เท่ากันมันเมื่อกี้มันเท่ากันดู เมื่อกี้มันเท่ากันแต่พอช่องสุดท้ายมันถูกขยายอ่าดู นี่เห็นไหมตอนแรกมันเท่ากันแต่พอพิมพ์เลขหน้าเกินสองตัว
มันก็จะลด
มันทำให้มันทำให้ช่องเนี้ยขยายแล้วมันทำให้ที่พิมพ์จุดไปก็ไม่ต้องไม่อะไรแค่เอา cursor ไปไว้ที่จุดสุดท้ายลบไปหนึ่งจุดจบ อืม
มันก็ยังไม่เท่ากันอยู่ดีนะ
นี่ไงนี่ไง ลบไปหนึ่งจุด นี่ไง
เท่า เท่าก็ได้ ในหนึ่งร้อยไม่เท่า
เท่าไม่เท่าดู มันอาจจะมีไม่เท่าบ้างเล็กน้อย
เห็นไหมล่ะ ก็ว่างั้นแหละ
ไม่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 มันมีนี่อยู่เดี๋ยวผมทำไม่เท่ากันหมด คือมันลบหนึ่งจุดมันก็ลบหนึ่งจุดเท่ากันหมด
ก็ไม่เข้า
ไม่เท่าได้ไงวะ เดี๋ยวต้องปริ้นออกมาดูอันนี้ต้องปริ้นออกมาดูเพราะมันเป็นจุด นะครับ เนี่ยแต่นี้มันเท่าอ่ะ
มันเป็นจุดห่างกันหรือเปล่า
อันนี้แค่เติมแค่มันเติมจุด ให้มันให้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 มันอยู่ในบรรทัดเดียวพอจบแต่ทีนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จุด ปัญหามาอยู่ที่ข้อความที่ผมเขียนกว้างๆเขียน รอตรงนี้ไว้เท่านั้นเองว่า มันคืออะไรที่ต้องเอามาใส่
ข้อมูลย่อยๆ
ในสารบัญหัวข้ออะไร heading เท่าไหร่ หนึ่งครับ
อ๋อ
เฉพาะแต่ละบทเอา heading หนึ่งมาใส่ใน เอา heading หนึ่งมาใส่ในสารบัญเท่านั้น สารบัญไม่จำเป็นจะต้องมีสอง สาม สี่ ห้าไม่งั้นสารบัญแม่งยาวลากไส้ เพราะฉะนั้นแต่สารบัญในแต่ละบทมี heading หนึ่งกี่ กี่ข้อความเอาตรงนั้นมาใส่ ใน สารบัญเท่านั้นนะครับ เข้าใจ เพราะฉะนั้นสารบัญก็นี่ไหมสารบัญมีของ heading เอ่อมีชื่อชื่อบทกับข้อความ heading หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีบรรณานุกรมภาคผนวกผู้แต่งเห็นไหมครบ ส่วนท้ายส่วนหน้าอ่ะทีนี้ปวดหัว มากลองจากการพิมพ์คือ พรุ่งนี้ครับ
อ๋อเป็นตาราง
เพราะ แม่งมีทุกบท และวิธีไล่เลขก็ปวดหัว วิธีไล่เลขก็สุดจะปวดหัวไล่เลขอะไรตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หมายความว่าอะไรรู้ไหม
ตารางหนึ่ง
ของ อืม หนึ่งจุดหนึ่ง หมายความว่า
รูปที่หนึ่ง
หรือภาพที่หนึ่งอ่าหรือภาพประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หมายความว่า
ภาพหนึ่ง ในหัวข้อหนึ่ง
ของ
หัวที่หนึ่ง
เนี่ยมันก็ปวดหัวอีกนะเอาเอาเอาให้เอาให้ตกลงเป็นที่ตกลงกันตรงนี้นะครับ อันนี้ตกลงกันตรงนี้เพราะอาจารย์ออยก็ พี่มอนอะไรก็ตามนั้นนะ เอาตามพี่มอนนะโอเคโอเคอ่ะถ้าตามตามตามผมก็อย่างนี้ ตารางไม่ว่าจะไปเป็นตารางหรือภาพประกอบนะครับวิธีนับ ตัวเลขใส่ตัวเลขไปในสารบัญตารางสารบัญภาพและมันจะจริงๆมันจะต้องมีคำอธิบายด้วยนะต่อท้ายเช่น
ว่าตารางอะไร
ตารางอะไรภาพประกอบที่หนึ่งคือภาพอะไรมันมีชื่อภาพที่มีคำอธิบายภาพนี้ด้วยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง หมายถึงตัวเลขข้างหน้าหมายถึงบท ตัวเลขมีสองตัวใช่ไหมสามเอ่อหนึ่งจุดสามสมมติอย่างนี้ไม่หนึ่งจุดหนึ่งเดี๋ยวงงหนึ่งจุดสามหน้าจุดคือบท หลังจุดคือลำดับของภาพในบทนั้นๆเช่นภาพบทที่หนึ่งมีภาพ สามภาพ ก็จะมีภาพประกอบเขียนมาลงไปในสารสารบัญภาพแค่ ภาพที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม เท่านั้น มีบางมหาลัยนะ ไล่ ภาพแรกถึงภาพสุดท้ายเรียงลำดับไม่นับบท อ้วก
แล้วตารางมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
เอางี้นะพวกเราเจอแน่ๆบทที่สามเจอแน่ๆตารางเพียบตารางซ้อมตารางนู่นภาพประกอบ blocking
ก็เป็นสามจุดหนึ่งสาม
แต่ทีนี้ถ้าทำแบบนี้มันจะง่ายกับพวกเราตอนทำบทที่สามตรงที่ถ้าเป็นภาพ blocking บล็อกที่หนึ่งภาพที่ สามจุดหนึ่ง กับภาพที่ สี่จุดหนึ่ง จะต้องเป็นภาพเดียวกัน งงไหม สามจุดหนึ่ง เป็น blocking ที่เราวาดด้วยตัวด้วยด้วยด้วยการ์ตูนด้วยด้วยเป็นภาพแปลนแล้วก็วาดดาววาดอะไรแล้วก็เดินไปเดินมา บทที่สี่ ภาพที่ สี่จุดหนึ่ง จะต้องเป็นภาพถ่ายของ blocking ที่เราเขียนเอาไว้ในบทที่สาม เป็นภาพถ่าย บทที่สี่คือของจริงบทที่สามคือ prompt book
เราต้องไปยืน ภาพถ่ายเรา
ภาพถ่ายตอนที่เราแสดงเพราะฉะนั้นตอนที่ตอนที่เราแสดงเราจะต้องมีตากล้องคอยกดถ่ายให้เราและทีนี้เอา blocking ให้มันดูด้วย ว่าควรจะกดตรงไหนตอนไหนกี่ภาพ
เป็นตอนซ้อมหรือตอนลงละคร
ลงลงละครเป็นภาพจริง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะค่อยไปถ่าย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นภาพถ่ายณวันแสดงจริง
โอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างบทที่สี่คือใช้จริงหมดเดี๋ยวเนื้อหาไว้ค่อยเจอกัน บทที่สี่เจอกันเทอมหน้าตอนนี้ทำให้บทที่สามให้เสร็จก่อน แต่นี้ผมพูดชงไว้ก่อนว่าภาพประกอบที่ สามจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง สามจุดสอง สี่จุดสอง ภาพประกอบที่บทที่สามบทที่สี่ถ้าเป็นภาพ blocking จะต้องเป็นจะต้องเป็นเหมือนฝาแฝดที่ ภาพหนึ่งเป็นเป็นเป็นการเขียนเป็นการวาดขึ้นมาอีกภาพหนึ่งเป็นภาพถ่าย
เท่ากับว่าต้องตากล้องต้องแบบ รอ
ถูกต้อง
Oh my god
ถูกต้อง
ยากถ้าวันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังพอโอเค
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ่ายแค่เอาติดเอาขึ้นโปสเตอร์โปสเตอร์นิทรรศการ ไม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ใช่ของจริงภาพ อันนี้ น้ำ ฟังดีๆอีกครั้งหนึ่งโปรดกรุณาฟังอีกครั้งหนึ่งเรากำลังทำงานผลงานวิชาการ เล่มแรกของเราทีนี้ไอ้บทที่สี่มันมันมันมีชื่อบทว่า ผลงานสร้างสรรค์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลงานยัง
ไม่
แค่เกือบ แต่ยังเพราะฉะนั้นบทที่สี่จะต้องเป็นทุกอย่างที่ใช้จริงนะครับเป็นพอทุกอย่างที่ใช้จริงสิ่งที่เอามาเป็นหลักฐานได้ก็คือภาพถ่ายเสื้อผ้าหน้าผม blocking ฉากแสง อ่า และนิทรรศการหน้าการจัดหน้าบ้าน อะไรต่างๆนานาผลงานสร้างสรรค์นับหมดณวันที่จัดแสดงจริง
วิดีโอแล้วก๊อปเอาได้ไหม
ไม่แนะมันไม่มันไม่ชัด
อ๋อไม่ใช่
และที่สำคัญเดี๋ยวนะน้ำต้นฉบับถ้าสมมติน้ำครอปจากวิดีโอหน้าก็แตกแล้วแล้วเอาไปปิ้น
อ๋อ
ยับ อ่ะ ผมผมผมตกลงเรื่องการปิ้นปิ้นไว้สองที่ที่แรกคือโรงพิมพ์กับที่ที่สองคือ Web to Print แต่ทีนี้ Web to Print เนี่ยพี่พี่ก้องเห็นพี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงตึกแปดไปเนี่ยอ่าที่ที่ร้านร้านพวกเราไปปิ้นเอ่อพวกพวกเขาคอมกราฟไปใช้บริการประจำเนี่ยชื่อร้าน Web to Print เนี่ยพี่ก้องเหมาให้เล่มละ เหมาในที่นี้คือภาพสีภาพขาวดำรวมกันทั้งเล่มเหมาให้เล่มละประมาณไม่เกินห้าร้อยบาท แต่ถ้าคิดเป็นหน้าจะแพงเพราะโรงพิมพ์ไม่ยอมคิดเหมาคิดเป็นหน้า เฉพาะปริ้นอย่างเดียวนะเดี๋ยวนะฟังดีๆนะเฉพาะปริ้นอย่างเดียวนะแต่พอปริ้นที่ร้านพี่ก้องเสร็จสามารถเอามาเข้าเล่มตอนนี้ปัญหาอยู่ที่การเข้าเล่มเพราะห้องสมุดยกเลิกการการให้บริการเข้าเล่มราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้ว
ว่างนะ
ห้องสมุด ไม่ไม่ข้างบน เมื่อก่อนเราจะใช้บริการเข้าเล่มปกแข็งเนี่ยปกสีน้ำตาลแล้วมันจะได้สีเหมือนกัน ไม่ใช่ให้พวกเราไปปิ้นไปไปไปเข้าเล่มแถวเกษตรแถวอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าเล่มแถวเกษตรเอาเล่มเอาเอาเอาเล่มที่เราปิ้นเสร็จไปเข้าเล่มที่เกษตร บางร้านไม่รับเพราะบางร้านต้องการเหมาทั้งหมด แต่ตอนนี้ผมผมตกลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วบอกไว้ตรงนี้บันทึกไว้เพราะอันนี้ไฟล์สุดท้ายแล้ว สุดท้ายที่จะพูดตรงนี้ก็คือว่าการเข้าเล่มนะครับปริ้นมีสองที่แล้วแต่ใครต้องการคุณภาพอะไรขนาดไหนนะครับแต่ ของของของโรงพิมพ์เราอะคุณภาพผมว่าในความรู้สึกผมนะในความเห็นผมของโรงพิมพ์ดีกว่าถ้าถ้าคิดว่าจะปริ้นเล่มที่เก็บเราเก็บเองอะ น่าจะปริ้นโรงพิมพ์ ส่วนไอ้เล่มที่จะแบบ เก็บไว้ที่ภาคเก็บไว้ลงห้องสมุดหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปปริ้นร้านพี่ก้องได้นะครับเพราะคุณภาพคุณภาพร้านพี่ก้อง ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ของผมมันผมยังรู้สึกว่าร้านพี่ก้องยังยังยังอีกนิดนึง นะครับเพราะเครื่องเครื่องพิมพ์มันอาจจะคนละยี่ห้อกันนะครับแต่แต่แต่ไม่แน่ต่อไปปีหน้าอาจจะพี่ก้องอาจจะพัฒนาคุณภาพ สิ่งพิมพ์ได้ดีขึ้นก็เหมาให้พี่ก้องเหมาไปก็ได้แล้วก็มาเข้าเล่มที่ห้องเข้าแต่การเข้าเล่มพี่ก้องเข้าเล่มปกปกแข็งอะไรอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องส่งซับอยู่ดีทีนี้ผมมีซับอยู่ที่เขาเขาเป็นเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของห้องสมุดปัจจุบันนี้ แล้วเครื่องเครื่องที่เข้าเล่ม ปกแข็งแล้วปั๊มพระสิทธิ์ปั๊มลงไปปั๊มให้มันเป็นร่อง จับแล้วมันจะเป็นแบบสักนูนๆต่ำๆนูนบุ๋มลงไปเนี่ย พระสิทธิ์สวยมากนะครับของพี่ๆไปดูดูได้ปั๊มเป็นเป็นพระสิทธิ์ปั๊มไม่ใช่พระสิทธิ์ปิ้น นะครับไม่ใช่พระสิทธิ์ปิ้นไม่ใช่ไม่ใช่ปกปิ้นเป็นปกปั๊ม พี่เขายังเปิดพี่เขายังมารับรับบริการ มารับพวกเราไปไปไปทำให้ โรงงานเอ่อตัวเขาทำที่อยุธยาแต่เขาจะมารับที่โรงพิมพ์เพราะฉะนั้นเราได้ต้นฉบับสมมุติว่า เราได้ต้นฉบับที่ปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนกี่เล่มก็สุดแท้แต่พวกเราแต่แต่ผมจะบอกให้ว่าจำนวนกี่เล่มเดี๋ยวจะพูดต่อไปก็ได้ได้ต้นฉบับจำนวนเล่มที่เราต้องการแล้วก็มาส่งที่ที่ห้องสมุดนะครับเอ้ยไม่ใช่ที่ห้องสมุดขอโทษที่โรงพิมพ์เมื่อก่อนผมจะบอกว่าต้องไปส่งที่ห้องสมุดแต่ตอนนี้ขอให้มาส่งที่โรงพิมพ์
โรงพิมพ์คือตึกแปดนะคะ
อ่าแล้วบอกว่าส่งให้พี่ประกอบ นี่เนี่ยตึกแปดโรงพิมพ์ตึกแปด ตึกแปด
โอ้
ให้พี่ประกอบให้พี่ประกอบเข้าเล่มให้นะครับพี่ประกอบเขาจะมีเขาจะมีตาพระสิทธิ์ที่เป็นปั๊มปั๊มบุ๋มให้นะครับที่อื่นอาจจะไม่มีแล้วตอนนี้อยู่ที่พี่ประกอบมีแล้วก็ ตกลงราคาไว้ย่อมเยาถ้าไม่เกินกี่เอ่อร้อยห้าสิบหน้าหรือประมาณเนี้ยไม่เกินสันไม่เกินสันไม่เกินนิ้วนิ้วครึ่งหรือหนึ่งสันไม่เกินหนึ่งนิ้วเนี่ยแกจะคิดเล่มละแค่สองร้อยบาท นะครับ
ขอเรียนไม่จบเลยอาจารย์หนูจะถามว่า
อ่ะทีนี้ผมจะบอกว่ากี่เล่ม เราควรทำกี่เล่ม เนี่ยพอเสร็จแล้วปุ๊บสารบัญก็เสร็จแล้วนะแพรสารบัญเสร็จแล้วปริ้นได้แล้วปริ้นต้นฉบับได้แล้วอ่ะเราควรจะปริ้นกี่เล่ม กี่ก๊อปปี้ นะครับกี่ก๊อปปี้ นับนิ้วเอาของตัวเองหนึ่งเล่ม
หนูไม่เก็บค่ะ
ของภาคหนึ่งเล่ม เดี๋ยวตอนไปสมัครเดี๋ยวก็ ทำมาทั้งปีหนูไม่เก็บค่ะหนูไฟล์แล้วพอไฟล์ชิบหายไปก็
หนูล้อเล่นจะบ้าเหรอทำ
แหมปริญญาก็งั้นปริญญาก็ไม่ต้องมารับ
ใช่ มันบอกมันจะไม่แล้ว
งั้นปริญญาก็ไม่ต้องมารับ เศษกระดาษ ไม่ต้องมารับแล้วทำไมวิทยานิพนธ์ยังศิลปะนิพนธ์ทำเหนื่อยมาทั้งปียังไม่อยากมีปริญญาก็ไม่ต้องมี ออกไปเลย
เกลียด
รู้ครบแล้วเสร็จจบ
อะไร
อ่า
กี่เล่ม
อ่ะหนึ่งของตัวเองสองของภาคเก็บจะเก็บเข้าห้องสมุดนะครับของภาคทีนี้เล่มต่อต่อไปเนี่ยเล่มจากเล่มที่สามเป็นต้นไปเนี่ย อันนี้สุดแท้แต่ ที่ปรึกษาผมผมขอผมไม่ขอเป็นเล่มแล้วผมขอไฟล์ นะครับเพราะไฟล์ให้น้องง่ายกว่านะครับแต่ว่าอีกเล่มหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเราทำเป็นเล่มที่สามสาเหตุเพราะ ของตัวเองเกิดน้ำท่วมไฟไหม้บ้านบึ้ม เกิดไปสาบานจะเบิร์นที่ไหนแล้วก็บ้านบึ้มขึ้นมาก็ชิบหายไปเหมือนกันอ่าแต่ของของของห้องสมุด ของที่คณะของภาค ก็อาจจะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่มีภาควิชาแล้วก็ไม่รู้จะไปไว้ไหน นี่พูดพูดเผื่อไว้เฉยๆ พูดเผื่อไว้เฉยๆแต่ที่หนึ่งที่มันทุกมหาลัยต้องมีและมันต้อง และมันต้อง มันต้องมีอ่ะไม่มีไม่ได้ก็คือห้องสมุด เพราะฉะนั้นอีกเล่มหนึ่งเนี่ยผมอยากให้พวกเราอย่างน้อยมันได้ประโยชน์หลายอย่างนะเล่มแรกไอ้ประการแรกก็คือถ้าเรามีเล่มที่สามแล้วก็ไปบริจาคให้ห้องสมุดใช้คำว่าบริจาคนะครับ ให้ห้องสมุด บริจาคเพื่ออะไร
ไม่อยากได้
บริจาคเพื่ออะไรหนึ่งประโยชน์ที่จะได้แล้วก็คือเกิดบ้านบึ้มของเราชิบหายเรามีที่ก๊อปปี้ ใช่ไหมสองการเข้าห้องสมุดหมายความว่าห้องสมุดจะทำข้อมูล วิศิลปนิพนธ์ของเรา เก็บเข้าไปในระบบและเราสามารถ search ได้ทุกที่ทั่วโลก ทุกคนสามารถ search หางานของเราได้ทุกที่ทั่วโลก โดยเฉพาะตัวเราเองเกิดสมมุติว่าจะไปสมัครงานหรือจะพลัดจับผลูแบบ คนสัมภาษณ์เขาบอก เอ๊ะน้องตอนจบน้องทำอะไรอ่ะ อ๋อหนู acting ค่ะจะ acting ค่ะพี่ จะให้หนู acting ให้ดูไหมคะอ๋อไม่ต้องไม่ต้องใจเย็นใจเย็น เขาเราจะให้อะไรเขาดูว่าเราเราเรามีหลักฐานอะไรดูก็คือตัวเล่มนี่แหละแต่ที่สามารถการที่เราไม่ได้ลืมสมมุติไม่ได้เอาเล่มใหม่หรือบ้านบึ้มไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย หายไปแล้วมาเอาที่ภาคก็ไม่ได้ไม่ให้นะครับ ไม่ให้คืนนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือการ search ด้วยมือถือเนี่ย search ชื่อเราเอง search เข้าไปที่เว็บไซต์ของสมุดมหาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วเนี่ย แล้วก็ search ชื่อเราหรือ search search ชื่อศิลปนิพนธ์เรา มันก็จะขึ้นมาเลยเพราะมันจะมีอยู่ในระบบ
ขึ้นข้อมูลเราหมดเลย
ขึ้นไม่ใช่ข้อมูลเด็กก็คือขึ้นขึ้นแค่ว่าชื่อ
มี
ชื่อเราเราทำอะไรอย่างนี้มีอยู่ในห้องสมุดนี้จริงหนึ่งเล่ม
อ๋อ
อ่า
อ๋อเหมือน search หาหนังสือแหละ
ใช่ก็เหมือน search หาหนังสือแต่ search แต่ search ให้สมมติกรณี search ให้ลูกค้าหรือ search ให้ดูว่าเออเราเราทำงานตรงนี้มาจริงนะนะครับมัน search ได้แล้วมันอยู่ไปตลอด จนกว่ามหาลัยจะเจ๊ง
ไม่เจ๊งหรอก
เออก็รู้อยู่
ตราบใดที่อังกฤษยังขายดีขนาดนี้ไม่เจ๊งหรอก
นะอ่ะอีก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 เหตุผลหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่ง ผมใช้คำว่าบริจาคเข้าห้องสมุด มันก็เป็น ที่ที่น้องๆจะไป search ได้หรือที่ที่ใครก็ได้ที่เขา อย่างกรณีที่ใครอ่ะอย่างกรณีสาวสติเสียเนี่ย เดี๋ยวต้องมีทำอีกทำอะไรอีกเขาจะได้ search เจอแล้วเขาจะได้มาดูมาอะไรถ้าเราทำทุกอย่างเก็บไว้ดีเขาก็มี สิ่งที่ ที่สิ่งที่เขาเราทำเอาไว้มันก็เป็นประโยชน์กับกับคนกับคนที่จะทำต่อจากเรานะครับประโยชน์ยังไง หลักๆคือเขาจะไม่ทำเหมือนเรา นะฮะเพราะฉะนั้น ผมผมพูดตรงนี้บันทึกไว้ด้วยว่า เล่มที่สามเนี่ย ถ้าใครมีงบพอ พอไหวพออะไรนะฮะเพราะว่ามันก็ทำมันก็เสียตังค์หลายร้อยอยู่นะครับต่อเล่มแต่ถ้าเราทำได้ ก็ทำแล้วบริจาคเข้าห้องสมุดหนึ่งเล่ม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามวิ่งไปสองพันหนึ่ง
นี่แค่สองพันหนึ่งของผมทำจบปริญญาโทรู้ป่ะเท่าไหร่
อยากรู้เลย
สิบสี่เล่มแถมอ๋อเล่มที่ห้าเล่มเล่มที่สี่เล่มที่ห้าเล่มที่หกอันนี้แล้วแต่นะครับว่าเราไปขอ ขออนุขอไอความอนุเคราะห์ขอสปอนเซอร์ของอะไรกับใครแล้วเกิดเขาเกิดบอกว่าน้องพี่ขอเล่ม
ก็ต้องปริ้นให้เขาด้วย
ใช่ ซึ่งผมอันนี้ผมไม่ไม่แต่ว่าเราสามารถปริ้นเล่มที่เป็นขาวดำปกอ่อนให้เขาได้ปกอ่อนนี่ลงพิมพ์เข้าเล่มเล่มห้าสิบบาท หกสิบบาทหกสิบบาท เป็นปกอ่อนเป็นปกขาวๆอ่าซึ่งซึ่งพวกเราเดี๋ยวจะต้องปริ้นปกขาวหนึ่งเล่มตอนส่งตอนส่งก่อนปิดเล่มไอ้ตอนปิดเล่ม
ผม
แล้วส่งปกขาวให้ให้อาจารย์ตรวจก่อนส่งปกขาวหนึ่งเล่ม เขียนบทต้องไปเข้าห้องเข้าเข้าเล่มที่ที่โรงพิมพ์เพื่อว่าต้องมีไฟล์หน้าปกทำปกสวยๆเคยเห็นใช่ไหมเป็นปกสวยๆเสร็จแล้วก็เข้าเล่มแบบใสกาวที่ที่ห้องสมุดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ที่ห้องสมุดที่โรงพิมพ์ หกสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบบาทถ้าปริ้นสีก็แพงหน่อยปริ้นขาวดำก็ถูกหน่อย ราคาแต่ค่าเข้าเล่มน่าจะเท่ากันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบบาท แค่นั้นเองนะครับ
แล้วบทที่สองกับบทที่หนึ่งแล้วบทที่สามที่มีตารางหรือว่ามีรูปแล้วที่อาจารย์บอกให้ทำ blocking มีกำหนดไหมว่าจะต้องเท่าไหร่กรอบเท่าไหร่หรือเราจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวในไฟล์ในไฟล์ที่เป็นบทที่สามผมจะมี template สาม สี่ สาม สี่เนี่ยผมจะมีไฟล์ template ให้ต่างหากแต่ว่า template ก็คือมันก็คือ template หนึ่ง สอง template เหมือนอันนี้แหละเหมือนเหมือนเหมือน chapter นั่นแหละแต่มันจะเป็น chapter ผมจะเขียนว่าไฟล์ว่า chapter บวก table
หนูต้องทำในคอมใช่ไหมวาดเป็นวงกลม
ใช่ใช่อ่ะวิธีเทคนิคอ่ะน้ำถามมาก็ดีพูดไว้ตรงนี้นะครับเทคนิควิธีการทำกรอบแนวคิดหรือโมเดลหรือแผนภูมิหรืออะไรต่างๆให้ไปทำที่ PowerPoint PowerPoint จะทำทำรูปกราฟิกทำกราฟิกได้ง่ายกว่า Word PowerPoint งง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวสาธิตให้ดูเดี๋ยวคลิปหนึ่งอันนี้คลิปนี้ก่อนอ่ะถ้างั้นผมผมขอจบคลิปนี้ตรงที่ว่าถ้ากราฟิกหรืออะไรเงี้ยครับให้ให้ทำใน PowerPoint เดี๋ยวอยากรู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวดูคลิปต่อไป
ตาราง
เออ
ติดตามชมตอนต่อไป